ไปครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับ เอฟ ซี ของไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนเด้อครับเด้อมื้อนี้โอ้ยมาสวยครับผม <laughs> เจ็ดโมงกว่าแล้วครับผม แล้วก็พานสร้างมาถอดก่อนก็มาถาดโดนเติบแล้วครับผม ไปครับมื้อนี้เบิ่งว่า พานสร้างว่าเห็นนกลงฟังตัวหุ่นครับผมเบิดแล้วบ้างหนูผมอ่ะ ไปครับผมไปเบิ่งกันครับผม <laughs> ไปครับผมพี่น้องเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผม ของไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผมเอาพี่น้องครับ เอา เอามันตายตัวนี้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผมหนูคั่วครับผมเนี่ย แม่นบ่เหรอ ปาดเข่าเต็มทีเลย ก็อยากคิดหนูมาได้พี่น้องเด้อครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้องตัวแรกแหกมานมาเช้านี่ ปัดสร้างว่าติดตัวนึงกันนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำกันครับผมว่าจะเป็นไงเบิ่งหลังสองครับผมอยู่นี่ ขอไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม นะครับเช้านี้สวยๆเจ็ดโมงครับผม มาเบิ่งครับผม เอ่อคลิปมื้อนี้ผมเฮ็ดเป็นสองตอนนะครับเอา เอาอีกแล้วครับผมเอ้ยนี่ครับ สองสองหลังติดเลยครับนี่ ใส่ไปสองหลังติดสองหลังเลยครับผม โอ้โหมาธรรมดาครับผมนี่ ต้นโอ้โหนี่น้อยกว่าครับผม นี่เด็ด โหโซ่อีกที สองตัวซ้อนสองตัวซ้อน อ้าว ธรรมดาครับผมเนี่ย โอ้ สองตัวซ้อนเลยครับผมพี่น้องโอ้มีเสียงดนตรีครับพี่น้อง ต้องขออภัยนะครับเด้อ ครับผมพี่น้องโอ้โหตัวนี้ใส่ไปไหนเลยครับผม พูดอะมันกินพี่น้องตัวเป็นโล่ครับผม แม่นกนี่ผมจะกินได้ตัวใหญ่ได้พี่น้องเด้อ เหลือแค่ทั้งหลังนะครับเนี่ยเหลือครับเนี่ย <laughs> โอ้ยไปพี่น้องไปหลังต่อไปครับผมโอ้เดี๋ยวไปเบิ้งของพันสร้าง กินแล้วไปเบิ้งของพันสร้างครับกินมานก <laughs> โอ้โหตัวบางใหญ่ผมพี่น้องเสียดายขนาดวะ อืมได้ละ ของพันสร้าง คัดแหลกเลยเลยเขา อืม ปัดโถ แต่ชิบหายไปเนาะเขาเนี่ยโอ้นกหูขั้วเลย
อยู่นี่ตัวนี้
ฮะไหน
ยังเลย
เอ้าโอ้ย อืม ปลาตัวงามพี่หน่อยเรียบร้อย ตัวที่สองพันสร้างมาแล้วครับผม นกสร้างบ่เห็นเหรอ
เสียงแน่มื้อนั้นโดนไป
โอ้ย เล่นกลางแจ้งครับผมนี่พี่น้อง ตัวงามครับ เรียบร้อยอือหือมึงห้ามกัดเข่าพี่น้องมึงเด้อ ปลาที่วะ เขากินข้าวก็มี หนูขั้วหนูอย่างแล้วนี่ โอ้น้ำมันแห้งโอ้โหไปครับเพื่อนหลังต่อไปหุ่นหุ่นข้างหน้าหุ่นครับ
โอ้
ฮะ
ร้อย
ห่วยปะโถโหดุปะโถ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 นู่นยังนี่ถือเลี้ยงกันเลยครับของพันสร้างของธรรมดาครับเนาะ
ว่าไง
โอ้มาหนูพุกน้อยหนูพัวโอ้โหบ่ธรรมดาครับผมตายเรียบครับตายเรียบแบบนี้เอาสองตัวซ้อนแล้วครับผมไปเบื้องหลังที่สามครับข้างหน้าครับผมจะเป็นยังไงเปิดไปเลยครับกล้องเขาโอ้ยกัดเข่าครับเนาะหมด
น่า อันนี้คือ
หมดฮะซื่อๆท่านว่าโอ้
วิ่งผ่านหนาอยู่ดิเนี่ย
อืมแลนทานอยู่ครับบ่กินบ่สนใจเลย
โดนต่ำปะ
อืมบ่ธรรมดาเฮ้ยเด้นี่คือรันกับรันตัวนี้เห็นบ่
ลั่นอีกแล้ว
โอ้รันเผาครับผมรันเผาอันนี้รันเผาครับเอาเงี้ยไปกินเสร็จอีก
เออ
โอ้โหในปากหูว่าเถอะป้าดพี่น้องเบิ่งเฮ็ดคักเฮ็ดแนวไว้ปากหูเลยพุ่นน่ะ
เมื่อคืนก็ได้แล้วตัวนี้
ได้แล้วบ่พูดโอ้โหหูบักใหญ่มือ
ออกไปฟังนั่นแล้ว
ให้ออกไปตายผมหรือมั้งที่ว่านกกินหรือมั้งหูนี่โอ้พี่ก็โคตรพูดเห็นแล้วเขาโคตรหวานเท่าเขาขามาทินเพียงป๊าดว่ะ
ข้ามากินไก่ มันขึ้นจะถ่ายนี่นี่ได้ไหม
นั่นวะเอ้ยเรียบร้อยแล้วว่ามันก็เบิดแล้วเนาะมาอืมไปต่อครับผมพี่น้องไปไหนตายบ่เฮ็ดฝุ่นข้างหน้าเอาเบิดตัวแล้วมั้งสัน
เออ
<laughs> ซื่อๆฮะเบื้องหลังนี่ครับผมสองหลังสองหลังสามหลังนี่เฮ็ดไปครับผมมานี่ที่ไปเบิ้งของไอ้ไม้ต่อของมันสร้างได้สามตัวแล้วครับผมเดี๋ยวเพิ่นที่จามไปเลยแล้วค่อยไปร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะไปครับพี่น้องดูน้ำกันต่อ
ได้มกอยู่หุ่น
โอ้ปากหูมันดีตายพุ่นเพื่อกลับไปพี่น้องไปหาเบิ่งกลับก็ลาหนูต่อครับผมเอาละครับกลับเฮาเนาะคือเห็นหมาอยู่นี่โอ้ซื่อๆอยู่ครับโอ้โอ้ยเสียงเพลงพี่น้องขออนุญาตนะครับนะเอาพี่น้องเอาทางนี้เอาอีกแล้วครับผมนี่ตายยังนี่โอ้โหตายแล้วครับผมนี่เมื่อคืนเอาไปเลยนะครับนี่ตัวนี้ป๊าดสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยโอ้โหเนี่ยหล่อแหลมมันดิ้นวะนะพี่น้องมั้งพันโอ้ได้สองตัวเลยหลังเนี่ยอึ๊บโอ้โหมันพันพี่น้องเลยคนไหนที่ตัวงามเลยโอ้โหมันขึ้นเอาไปตัวซ้ำกันเนี่ยโอ้โหแสดงมันอยู่แถวๆนี้ครับผมอ้าวในเรื่องในเล่าแล้วครับบัดนี้ไปครับผมพี่น้องไปต่อครับผมข้างหน้าผมโอ้ย
ออกมากินอยู่นี่
หืม
ออกมากินอยู่
ก็นั่นแหล้วของหัวที่นี่ก็ ก็นี่ผมว่า ว่ามันมากัดเสียงผมตัวนี้ เห็นเห็นไหม
เออ
นี่
เกือบขาด
ครับเพียกพี่น้องนะหูนี่บ่ถือนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ปาดเบิ่งเด้อเฮ้ พุ่น หูใหญ่ไหม มันออกมาพี่เนี่ย ซื่อๆมันมากัดเสียกดึงมานี่พุ่นนะอันนี้บ่ให้กินนะ พี่น้องเบิ่ง <laughs> โอ้ยเอาไปกินนะพุ่นวะ โอ้เอาไปกัดพุ่นเสยวะพี่น้อง ผมบ่ใส่ใส่ไว้ลังเดียวใช่ไหมมึงนี่ ปะโอ้ อยากทับข้อหนูขนาดเสียงมันดังปั๊บพี่น้อง ไปพี่น้องไอ้เทศก็ไปทั้งคนอันล้างคนโมเมนต์เด้อ เออเบิ่งดูแม่นวะ อืมเอาละครับผมพี่น้องแล้วนี่ โอ้ยหนูหน่อยครับผม หนูหน่อยก็ให้ใครเขาบ่ถือครับผม เรียบร้อยครับพลังสีฟ้าเฮา บอกแล้วอย่าล่อแร่ตัว อึ๊บเอ้ยนี่ครับผม โอ้ พลังสีฟ้าหมดครับ อืม ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมจ้า ถึงประเทศ ได้ตัวละหัวไหนพุ่นน่ะ หัวไหนเนี่ย หัวลงบ่อยดูเถอะ เฮ้า เฮ้าเรียบร้อยตัวเท่านี้ เรียบร้อย <laughs> พี่น้องครับนี่โอ้โหเข่ายังเลิกเลย ขี่ตะแล่ปัดเลยครับผมนี่ บอกแล้วอย่ารอแหลกับพลังสีฟ้า อืม พลังสีฟ้านี่ครับผม <laughs> นี่นี่นี่ เรียบร้อยครับผมตัวที่สี่มาแล้ว หลังจากที่นกกินไปตัวหนึ่ง อู้ผักไงเลยครับนกกิน ไปครับผมเบื้องหลังตัวตัว คือนี่สองสามหลังนี่ผมมังไว้เลย เฮ้ เด็ดทิมแน่ไม้นะโอ้ยตายแล้ว <laughs> ไปครับผมหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมันยามจะกลับเก่าบ่ <laughs> ครับผมพี่น้องหลังที่ผมนะ อุ้ยซื่อๆอยู่ครับผมหลังนี่ อืม คือบ่ตอบสนองกันเนาะ ซื่อๆอยู่ครับผม เฮ้ยโพดหอมหวาน ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับ ไปครับพี่น้องไปเบื้องหลังนี่ต่อครับนี่ โอ้โทรศัพท์ผมก็เป็นเห็นปะ ไปครับผมไปเบิ่งหลังนี้ต่อพี่น้อง เมื่อคืนถือไปเที่ยวเอ้ยหลังนี่ โอ้โหผมเห็นแต่ไกลแล้วครับผมพี่น้อง เออ โคตรหวานเอาอีกแล้วครับผมนี่ โอ้โหเศร้ามากกันยังมีผลงานนะครับผมเอา คือเป็นยังสั้นครับนี่น้ำแดง น้ำแดงข้าวโพดแห้งครับผม มาธรรมดาครับผมนี่อื้อหือ เขาทั้งสีฟ้าเขาทั้งน้ำแดงเลยครับผม นี่ครับข้าวโพดเจอข้าวโพดเข้าไป สองมายังหอมกรุบอยู่ครับนี่น้ำแดงก็ได้ <laughs> ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับรวนน้ำกันยาวๆมือ เรียกลายหลังอยู่ เออ บ่ธรรมดาครับนี่ เอาเอาอีกแล้วครับผมพี่น้องหลังนี่ เอาเมื่อคืนก็เอาไปเลยครับนี่ สามารถเอาอีกครับผมบ้าถึงสี่นี่แม่ ถึงแล้วถึงอีกโอ้ยหมดครับพี่น้อง โอ้ยกินหางสอยหมดหมด <laughs> คนมันกิน แสดงว่าถึงไรหลังเลยครับเนี่ยโอ้ไป ฮะถึงวะ เออเสร็จอีกแล้ว หมดจอเลยเฮ็ด เฮ้ยไปพี่น้องหลังต่อไปครับ เบิ่งเนี่ยหมาหลังนี้เป็นไง ฮะ
หญ้า
อิหยัง
โอ
มกมันอยากมกบ่
้ เรียบร้อยอีกแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยครับผม
อยากมกแล้วค่ะ
อยากมกอยากมก อืมอย่ารอเลยต้องมกป้าหญ้าไว้คุณบ่ ป้าข้าวโพดหวาน
แสดงติดให้ ติดให้หลังนี่นี่
จัดมา ไข่ลังติดเลยเหรอ โอ้ <laughs> ท้องไก่เลยหาเอ้ยเนาะ ไป ไปต่อหุ่นตั้งขวมือไอ้ทิพย์นี่ เมื่อคืนปิ่นกลับผมในหลัง เนี่ยเลยหลัง ปิ่นกลับผมมา สร้างนี้ไปไหน
นี่นะครับ
ซื่อๆอยู่เห็นแล้วไปพี่น้องหลังไปครับ เห็น อืมพี่น้องครับหลังนี้เอาอีกแล้วครับนี่ เมื่อคืนก็ถือไปแล้วครับนี่ โอ้โหบัดนี้ขึ้นฮอดกลางลำเลยบัดนี้พูดนะ เอาจนโตบิดวะ <laughs> อืมอย่ารอแหล่อย่ารอแหล่ก็น้ำแดง ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมขออนุญาตเก็บหนูเด้อ ทางหน้าผมอีกหลายหลังครับผม หาหกหลังกับเบิร์ดแล้วครับผมไป อืมเนี่ยหมายพาไปเป็นนาล้าง นาล้างนะฮะว่าอะไรก็อาทิตย์ ฮะพันสร้างว่า เรียบร้อยว่าสั่นพี่น้องใส่ละ
เอาเหาะสินนี่จ้ะ
โอ้ยสิน บ่ลำตัวสั่น ใส่ละ โอ้ยมีหนูครัวบ่เฮ้ยนี่ หนูครัวเอ้า
เอา โอ้
กัดเสียกตัวนั้นนะ พูดนะครับโอ้ยน้ำแดงหลงกินน้ำแดงแล้วเด็กหน่อย เด็กหน่อยหลงกินน้ำแดง มา มา โอ้ น้ำแดงครับผลมดแดงกับพ่อมดแดงโอ้ย ไปเดี๋ยวขอจัดเก็บหนูได้พี่น้องได้เดี๋ยวไปติดตามหลังต่อไปครับทั้งหมด เฮ้ย พอสร้างกับหิวพลังมันธรรมดาได้ครับผม จะได้หาบตัวหมดนี่เพชรสร้าง <laughs> เพิ่นว่า สงครามยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารเพิ่นว่า ไม่ใส่เนาะ เนี่ย เพิ่นมาเกี่ยวอ้อยต่อแล้วครับผม เกี่ยวเบิดไว้เถอะหนูที่แตกมาในป่าหญ้านี่ อือหือ ไปครับพี่น้องโอ้พายเซ่เลยพานสั่ง <laughs> ขี่ก้อนบางไง กัดกับเขาใหญ่กับเขาอีกครับโอ้ยมันเก่งขนาดเลย มันบ่กินเงียเลย โอ้ เจอเหงือกหอยมาแบบนี้ เออไป หลังต่อไปพี่น้องครับผม ผมว่าไอทิศผมเห็นยังแล้ว ไอทิศ ฮะ ไม่ยังนี่เฮ็ดคูรูปัน ไม่ พูดอะไรแม่มาใส่กับผมเนี่ย ไอทิศ เฮ้ย ปอด โอ้โห โอ้เรียบร้อยเลยครับผมนี่ เพีย หลังดอนเลย ปอด เจอเงี้ยขีดไต้นิ่ม สูตรเผาครับนี่ โอ้โห ซ้ำตัวที่นกกินเลย คือนกกินใหญ่กว่านี้ซ้ำนี่หางมันมูลหางมัน โอ้โหตัวเมียครับผมพี่น้อง ดับแนว ฆ่าหนึ่งศพตายไปสิบนี่โอ้ทำลายทรัพยากร ธรรมศาสตร์ของเฮาไป <laughs> เลยอ้อยซาวน่าดีใจแล้วเฮาบ่ค่อยดีใจ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมพันสร้างงอมแงมแงมอยู่พุ่น เอ้ยไป ไปครับพี่น้องมานี่เรียบร้อยแล้ว สิกลับบ้านได้บัดนี้ ไปสรุปยอดครับผม <laughs> ไปสรุปยอดครับผมมื้อนี้ว่าจะเป็นไงพันสั่งหลังแอนเลยครับมื้อนี้ <laughs> ธรรมดาครับผมเฮ้ย ไปพี่น้องเช็คยอดกันครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมาสรุปผลงาน ของไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูนะครับผมกับพานสร้างครับผมมื้อนี้ ผลงานตอนเช้านะครับ พานสร้างตอนเช้าได้ สองสี่ห้าตัวครับผม ผมตอนเช้าใช่อ่าสองสี่หก แปด สิบเอ็ดตัวครับผมพี่น้อง อ่าสิบเอ็ดตัวเมื่อคืนไอ้สร้างได้สิบเช้าได้สิบเอ็ด เมื่อคืนได้หกตัวเนาะ <laughs> ลืม ลืมกันตัวหนึ่งครับผมเอา มื้อนี้ก็มีผลงาน มาฝากพี่ฝากหน่อยนะครับผมมีความหมายนะครับสำหรับปลาหน้าล่างแบบนี้นะครับเนาะ หน้าล้างข้างป่าอ้อยครับผมมื้อนี้เนาะเป็นหัวขอพอดีเลยครับเด้อ ทีนี้ก็ฝากติดตามช่อง ไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูนะครับเด้อพี่น้องครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับการวิธีการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม หากินน้ำปลาน้ำโขกน้ำหน้าสิครับผม นี่ครับผมมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มือแรกให้แบงค์ในอาทิตย์มือแรกสิมาบ่เคยเฮ็ดงาน
ยังรับปากบ่ได้
ยังรับปากว่าไดครับพันใหญ่เฮานะครับมีงานภารกิจเขาจองตัวไว้แล้ว งานเร่งคือกัน อยากดักหนูก็อยากดักพี่น้องเอ้ยนะ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ